โอมาชปาสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูวิธีการทอย่ามสองใบพร้อมกันค่ะ หลายคนอยากรู้ว่าเขาทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากที่ขึ้นด้ายนะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังขึ้นด้ายผืนแรกค่ะ จะเป็นสีเขียวสีขาวนะคะ
หากว่าเธอรักใคร เธอก็ต้องเข้า
นี่ก็ขึ้นตามปกติไปเลย ตอนนี้เสร็จแล้วนะผืนแรก ต่อมาเป็นผืนที่สองค่ะ ก็เปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อด้ายในการขึ้นอันเดียวกันเลยค่ะทุกคน
แกว่าจะมาสร้าง
นี่ แต่ว่าจะให้ผืนที่สองนะคะห่างจากผืนแรกในการขึ้นด้ายค่ะ
มาที่ก็พอ
เพื่อแยกว่าเราขึ้นสองผืนนะคะ
มาซื้อนาที่บ้านนี้
เนี่ยยุขยับขึ้นแบบนี้ค่ะ
ดูสินะ
จากนั้นนะคะก็ขึ้นด้ายปกติเลยเหมือนผืนแรกค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จค่ะ
เจ๊เปิดแต่มือปากอะไม่ไม่ได้มือเราเจ๊ละเปิดละอ่ะพอกันหน้ากันนึงเจนดีเลยอ้าวบริช
ตอนนี้นะคะก็เสร็จไปแล้วสองผืนเรียบร้อยในการขึ้นด้ายนะคะ แล้วก็ยกลงมาค่ะ แล้วก็ดึงฐานออกนะคะ ที่เราเสียบไว้นะคะ ดึงออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็ทำกันม้วนม้วนม้วนให้มันอยู่รวมกันนะคะ นี่ดึงออกทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ม้วนเพื่อที่เราจะได้เคลื่อนย้ายง่ายค่ะ นี่เราก็จะยกขึ้นไปไว้ที่นี่นะคะ ขึ้นฐานในการขึ้นด้าย
พอคานี่มาที่มาลูก
ก่อนที่เราจะทอผ้านะคะ ทุกคนเราจะต้องม้วนด้ายสำหรับทอแบบนี้ค่ะ
ตัว
เราจะใช้เท้านะคะ มันจะเร็วกว่า แต่บางคนเขาจะใช้เครื่องนะคะ มันก็จะเร็วกว่านี้อีกค่ะ แต่เราก็จะใช้วิธีดั้งเดิมอยู่ค่ะ จากนั้นนะคะทุกคน แล้วก็มาใส่เอวเสร็จแล้วก็วัดขนาดย่ามนะคะ ที่เราต้องการเลย แต่ทั้งสองผืนนะคะ แม่อยากให้มันเท่ากันนะคะ ก็เลยวัดให้มันเท่ากันค่ะ แล้วก็จัดตกแต่งให้เรียบร้อยให้มีความห่างพอดีนะคะ ไม่หนาเกิน แล้วก็ไม่บางเกินนะคะ จากนั้นก็เริ่มทอจุดเริ่มต้นค่ะ ก็จะใส่ด้ายของตัวมันเลย สีเขียวก็เป็นสีเขียวได้ที่เราขึ้นนะคะ นี่ใส่ไว้แบบนี้เลย ของสีเหลืองค่ะ แล้วก็มีด้ายสีเหลืองเหมือนกัน ใส่เข้าไปนะคะ นี่ก็จะต้องใส่ด้ายสองสีสองผืนนะคะ สำหรับตะกร้อด้ายนะคะ ทุกคนเรายกแค่อันเดียวแล้วมันก็จะขึ้นมาสองอันแบบนี้เลย ใช้ตะกร้อด้ายอันเดียวกัน แล้วก็ไม้แป้นอันเดียวกัน ทอพร้อมกันนะคะ มันจะมีความแตกต่างกันแค่เราต้องใส่ด้ายเข้าไปแค่สองสี แค่นั้นเอง อย่างอื่นก็เหมือนกันหมดเลยนะคะ จากนั้นก็ทอปกติเลยมันอาจจะยากสำหรับใครที่ไม่ถนัด แต่สำหรับคนที่เคยทอมาผ้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มันก็จะรู้สึกว่าไม่ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากเลย ตอนนี้นะคะแม่ก็จะใช้วิธีการตกแต่งลายแบบนี้นะคะ วิธีการทำแบบนี้เขาจะเรียกว่า The Sea หลอตา
ดูสิ
มันคือลายทั่วไป
这钱
ลาลูยาที่นี่ยา
ที่ไว้ตกแต่ง หัว
就妈妈不去的啥么
ขอบ ย่ามนะคะ
ลูที่ลูลาลูลูบาลูลูลู
แล้วก็ได้ที่เหลือนะคะ ทุกคนเราก็จะปล่อยชายไว้นะคะ
就快快发现你现在嘞，
นี่ ทำทีละผืน
这是嘛
มาได้เสียดี
ค่ะ
嘛的是说了听不得，都按那么弄来了，
ลายนี้นะคะมันเป็นลายพื้นฐานเลย ก็แค่
这天没了。
ใช้ได้สองสีสลับกันนะคะ แล้วก็มัดรวมกับด้ายที่เราทอค่ะ นี่สีเหลืองก็ทำเหมือนกันนะคะ พอเราทำเสร็จนะคะทุกคน แล้วก็ใช้ไม้แป้นนะคะ ทอลงไปค่ะ แล้วก็เราจะได้เห็นลายชัดๆนะคะ ลายที่ได้ก็จะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจสลับสีกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะแม่ก็จะขึ้นลายตรงที่ตัวย่ามนะคะ ก็จะเป็นลายทั่วไปที่เราต้องแกะขึ้นมันเองค่ะ เราจะใช้ลายอะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากได้ โดยการใช้ไม้แป้นเล็กๆในการแกะลายค่ะ ก็ค่อยๆทำทีละผืนนะคะ ลายที่แม่ทำนะคะจะเป็นลายรูปหัวแหลม ท้ายแหลมปลายแหลมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ ผืนที่สองก็ทำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราทอพร้อมกัน ถ้าลายเดียวกันมันก็จะง่ายค่ะ
Le fora le ti bo.
ตัวนี้ก็คือได้ทั้งสองอันแล้วนะคะ นี่เราได้แล้วอันนึง แล้วก็ใส่ไม้ไผ่เล็กๆดึงขึ้นไปนะคะ อันนี้มันจะคล้ายๆเขาเรียกว่าทอนิเทอร์นะคะ ก็คือลายมันจะมันจะขึ้นแค่อ่าด้านเดียวค่ะ นี่เวลาใช้ลายแล้วก็ยกตะกร้อขึ้น แล้วก็ดึงไม้แป้นขึ้นมา แล้วมันก็จะลงมาข้างล่างแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ก็ไล่ก็ได้ลายแล้วนะคะ ลายมันจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่
是带了把么你了吧？
ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
这个是开开的，马上没了吧？对了，带个人来了。
มันจะใช้ไม้สามอานะคะลายนี้
嗯。
ซึ่งหลายๆคนก็ทำได้นะคะลายนี้ง่ายๆค่ะ นี่นะคะทุกคน
บอกนะ
เราได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ พอเราได้ครึ่งหนึ่งก็
ตัวนี้นะคะก็ได้ลายครึ่งหนึ่งมาแล้วค่ะทุกคน
เรายกตะกร้อได้ย้อนกลับไปอีกทีค่ะ
พอลายได้ครึ่งหนึ่งนะคะเวลาทอแล้วก็
มันก็จะลาย มันก็จะได้ลายเต็มตัวแบบนี้นะคะทุกคน
ย้อนกลับไปทางเดิมนะคะ มันก็จะได้เต็มตัวค่ะ
นี่ค่ะ ลายเต็มๆแบบนี้เลย หัวแหลมท้ายแหลมนะคะ นี่ค่ะ ได้ลายแบบนี้
ขี้ยานะมั้ง
ก็สวยอีกแบบนะคะ
ที่มาขี้ยา
สลับสีกันเลย
ขี้ยาแล้วนะ
ทั้งสองใบนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราทำลายเสร็จนะคะ ทุกคน เราก็จะทออีกสักสองสามทีค่ะ
ขี้ยา ตา
เสร็จแล้วก็ทำลายอีกนะคะ
ขี้ยาตา เรา เรา
หรือว่าเราจะทอติดกันเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลย แต่ว่าเราจะต้องทอลายแบบนี้นะคะ ให้เสร็จหนึ่งตัวย่ามนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทอเปล่าๆตรงที่สายเลยค่ะ ตรงที่สายก็คือไม่ต้องทำลายก็ได้ หรือบางคนก็จะทำลายก็แล้วแต่นะคะ นี่แหละค่ะทุกคนวิธีการทอย่ามสองใบ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่สีที่เราทอนะคะ แล้วก็ ลายนี่ก็คือกำหนดเองได้เลย แล้วก็ใช้ตะกร้อได้อันเดียวกันนะคะ ทุกอย่างคืออันเดียวกันเหมือนกันเลย แต่แค่ทอได้นะคะ คนละสีแค่นั้นเองค่ะ ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ วิธีการทอย่ามสองใบพร้อมกันนะคะ ก็จะมีความยากขึ้นกว่าการทอใบเดียวนะคะ เพราะว่าต้องขึ้นด้ายสองใบนะคะ แล้วก็เวลาเราใส่ด้ายแบบนี้ เราก็ต้องใส่สองสีด้วยนะคะ แต่สำหรับไม้แป้นตะกร้อด้าย แล้วก็ที่ใส่เอวนะคะ ก็ใช้แค่อันเดียวนะคะ พอเราทอเสร็จเราก็จะได้สองใบเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะทอสั่งทอย่ามนะคะ สั่งได้นะคะทุกคน เอาไว้ใส่ไปทำบุญหรือว่างานแต่งต่างๆ สำหรับใครนะคะที่มีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ และก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย